สวัสดีครับผมพบกับ BBpowershop อีกแล้วนะครับผมวันนี้ทาง BBpowershop ได้มีโอกาสนะครับนำเครื่องวัดค่าดินรุ่นใหม่นะครับเครื่องวัดค่าดินรุ่นนี้พิเศษกว่ารุ่นรุ่นอื่นก็คือแท่งวัดตรงนี้ครับจะยาวประมาณ สามสิบเซนติเมตรเลย ก็เหมาะที่จะเอาไว้ทดสอบคุณภาพค่ากรดด่างอัลคาไลน์ค่าสำหรับดินที่ค่อนข้างลึกหน่อย ตัวนี้เหมาะมากเลยครับผมเพราะว่าปกติโดยทั่วไปอย่างรุ่น โฟร์ in วัน นะฮะเปรียบเทียบแท่งเห็นไหมครับ ต่างกันเลยนะฮะ ก็ตัวนี้ก็จะยาวกว่านะครับ โฟร์ in วัน ประมาณประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด เซนติเมตรนะครับผม เครื่องนี้ก็ใช้งานค่อนข้างที่ง่ายครับผม เพราะว่าตัวนี้สามารถวัดได้สองค่าก็คือวัดค่ากรดด่างนะครับ หรือว่าค่า pH ในดิน แล้วก็ตรวจสอบคุณภาพความชื้นในดินนะครับ ก็จะวัดได้สองค่า ช่วงวัดค่า pH ก็จะอยู่ระหว่าง สามถึงแปด pH นะครับผม ส่วนความชื้นนะฮะก็จะวัดได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงแปด หรือว่าถ้าเกิดตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม การวัดค่าดินเนี่ยค่อนข้างสำคัญสำหรับคุณภาพของพืชนะฮะ ถ้าคุณภาพของดินวัดแล้ว ดินนั้นเหมาะกับพืชที่เราปลูกอยู่ แล้วคุณภาพดินค่อนข้างดีเยี่ยมเนี่ย ก็สามารถทำให้พืชผักผลไม้ของเราออกดอกออกผลได้ดีขึ้นครับ แต่ถ้าตัวความเป็นกรดด่างเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเกินไป พวกพืชผักผลไม้ก็ไม่สามารถอยู่รอดได้ครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสาธิตการวัดค่าดินเบื้องต้นนะฮะกับเครื่องวัดค่าดิน ทู in วัน รุ่นนี้นะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆเลยครับผม ตรงนี้เราไม่ต้องเลือกอะไรเลยนะครับผม ปุ่มตรงนี้นะครับผมสำหรับการเอ่อเขาเรียกว่ารีเซ็ตค่านะครับผม สมมุติเราอยากจะวัดค่าใหม่เนี่ย ก็กดรีเซ็ตหนึ่งทีนะครับผมเบื้องต้นนะฮะ ก่อนที่เราจะนำเครื่องไปวัดค่าเนี่ย เราต้องเตรียมดินให้พร้อมนะฮะ อย่าให้มีพวกเศษไม้หรือว่าเหล็กหรือว่าหินเนี่ยอยู่ใต้ดินนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเสียบไปแล้วไปเจอพวกนี้การวัดค่าอาจจะเพี้ยนได้นะครับผม วิธีการใช้งานครับ เบื้องต้นก็ปักไปบริเวณดินที่เราต้องการวัดตรวจสอบคุณภาพนะครับผม ปักไปประมาณ สามส่วนสี่ ของตัวแท่งวัดนะครับ ประมาณนี้เลยครับผม แล้วก็รอไว้ครับ รอไปประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เพื่อให้ค่าที่วัดเนี่ยออกมาค่อนข้างตรงที่สุดนะครับผม สำหรับถ้าดินแห้งเกินไปเนี่ยก็จะวัดค่าออกมาไม่ได้นะครับ แนะนำถ้าเกิดดินแห้งให้ทำการพรมน้ำก่อนนะครับ แล้วก็รอสักประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วค่อยตรวจสอบวัดค่านะครับ หลังจากผ่านไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับผม ก็จะได้ค่า pH อยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า ครับ ค่าความชื้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ก็ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม หลังจากใช้งานเครื่องมาเสร็จแล้วก็ดึงออกมาครับผม แล้วก็นำผ้าสะอาดมาเช็ดบริเวณแท่งวัดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำไปเก็บวัดค่อนข้างง่ายครับ อันนี้ก็สำหรับลูกค้านะครับ ท่านใดที่สนใจเครื่องวัดค่า ทู in วัน นะฮะ แท่งยาว สามสิบ เซนติเมตรรุ่นนี้ ติดต่อเข้าไปได้ครับผมที่ line at at BBpowershop หรือว่าสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี บี พาวเวอร์ช็อป ดอท คอม เข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมได้ครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ